สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ Channel Big Way Am นะครับกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ กับโมเดล 1 ชิ้นไม่ 1 ชิ้นดีหลายชิ้นอยู่นะครับวันนี้แต่เป็นตัวละครจากเรื่องเดียวกันที่มีกระแส กำลังโด่งดังมากนะครับตอนนี้ก็คือเรื่อง ก็คือดาบพิฆาตอสูรนะครับ Demon Slayer นั่นเองแล้วก็ตอนนี้ครับถือว่าในโรงภาพยนตร์เนี่ยก็มีภาพยนตร์ที่คนกำลังเข้าไปดูแล้วมีการคอสเพย์กันไปดูเยอะแยะกันมากมายนะครับผมเชื่อได้ว่าตอนนี้กระแสถึงว่าเป็นหนังเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ มีเรื่องราวน่าติดตามและน่าสนุกจริงๆนะครับและถ้าใครที่ยังไม่ดูภาพยนตร์นะก็ลองไปดูแอนิเมชันก่อนก็ได้ครับใน Netflix หรือของใน TrueID หรือของอะไรที่เขากำลังมีเปิดให้รับชมอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการอุดหนุนก็รับชมกันเถอะครับ ส่วนถ้าเผื่อใครอยาก หลังจากที่ใครกลับมาดูจากภาพยนตร์เสร็จแล้วอยากติดตามต่อนะครับตอนนี้ก็มีของเป็นหนังสือการ์ตูนหรือที่เราเรียกกันว่ามังงะนะครับสามารถเข้าไปอ่านหรือรับชมได้นะครับในแอปต่างๆที่เขามีให้ชมนะครับหรือไม่คุณก็ซื้อหนังสือการ์ตูนมาเลย คุณได้ตามตั้งแต่ต้นยันจบแน่นอนตอนนี้เล่มล่าสุดของภาษาไทยก็อยู่ที่เล่มประมาณ21นะครับถ้าจำไม่ผิดก็21ผมก็อ่านจบไปเรียบร้อยยังแต่ยังไม่จบนะครับจริงๆมันจะมีอีก2เล่มก็คือน่าจะ24มั้งถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ไม่ได้มาจะเล่าเรื่องอะไรนะครับแต่แค่จะมาโชว์ โมเดลของดาบพิฆาตอสูรให้ดูโดย งานก็คือเป็น WCF นะครับโอเคนะครับแล้วชมกันเลย เป็นยังไงบ้างครับนี่ก็จะเป็นงาน WCF นะครับโดยเป็นตัวละครฝ่ายพระเอกหมดเลยนั่นก็คือ มีทันจิโร่ เนซึโกะนะครับแล้วก็ เซนอิสึและอิโนสุเกะนะครับและสุดท้ายก็เป็นเคียวจูโร่นะครับ ก็ทั้ง5ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวละครหลักในเรื่องนะครับซึ่ง ถ้าเราไปดูเนี่ยมันก็จะเหมือนในภาพยนตร์เลยที่ผมจะมาให้ชมกันนะครับ ลองเข้าไปชมกันแล้วกันนะครับแต่นี้ผมก็จะมารีวิวงาน WCS ทั้ง5ตัวนะครับรับชมกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูเลย แสดงมานะครับนี่ผมก็แกะมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็น ทั้ง5ตัวนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองเหมือนในรูปข้างหลังในกล่องเลยครับก็ตัวแรกก็จะเป็นทันจิโร่ก่อนนะครับนี่ทันจิโร่ เอาโฟกัสเห็นไหมเอา นี่ทันจิโร่นะครับทันจิโร่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับกำลังถือกล่องที่มีเนซึโกะนะครับเดินไปเดินมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่ ซึ่งงานออกมาดีมากเลยครับแล้วก็มีรอยนี่ รอยปานหรือรอยปานนั่นแหละปานตะวันของเขานั่นเอง โอเคนะครับ ตัวทันจิโร่ก็จะประมาณนี้นี่ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นเนซึโกะนะครับเนซึโกะก็ ก็จะเป็นรูปเหมือนในรูปนั่นแหละครับ งานก็ออกมาประมาณอย่างนี้นะครับกำลังเดินซึ่งถ้าใครดูการ์ตูนเนซึโกะในภาคนี้อาจจะเรื่องราวของหรือตัวละครของเนซึโกะบทบาทอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะส่วนใหญ่เพราะว่าเป็น เขาไม่ได้นอนหลับอะครับก็เลยไม่เห็นเรื่องไทม์ไลน์เขาสักเท่าไหร่แต่ไทม์ไลน์หลักๆของเขาก็ไทม์ไลน์หลักๆก็อยู่ในของทันจิโร่อยู่แล้วนะครับ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ คาบไม้ไผ่ ไว้กัดคนนะครับ ดูด้านหลังก็จะอย่างนี้ ขออภัยนะครับเห็นมือผมไปด้วยนิดหน่อย แล้วก็ไปวางเหมือนเดิม ต่อมาเป็นเซนอิสึนะครับเซนอิสึนี่จอมขี้กลัวของเรา ซึ่งมีเมื่อหลับแล้วจะเก่งโคตรๆนี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับถือดาบ นี่ หน้าแบบกังวลกังวลกังวลตลอดเวลา ซึ่งสวยเลยนะเนี่ยเห็นไหม เหมือนเลยงาน WCF ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ความสวยก็จะอยู่นี่ระดับของ WCF ก็คือละเอียด ในระดับ WCF นั่นเอง ต่อมาเป็นอินโนสุเกะนะครับอินโนสุเกะเวอร์ชันนี้นี่ใส่หัวหมูป่าอยู่ไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆของเขานะครับจริงๆแล้วอินโนสุเกะเป็นคนหน้าตาหวานนะครับสวยงามเหมือนผู้หญิงนะฮะซึ่งหน้าหล่อไม่เข้ากับกิริยามารยาทของเซนสึที่โห่ข้าวโวยวายอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับ ถ้ายิ่งอยู่กับคู่อินโนสุเกะก็จะ อินโนสุเกะ อันนี้อินโนสุเกะนะครับถ้าอินโนสุเกะเนี่ยอยู่คู่กับเซนิสึนี่ก็จะโวยวายไปเรื่อยนะครับ นี่ผลงาน ก็จะมีดาบ2เล่มนะครับนี่ ตามเนื้อเรื่องเลย สุดท้ายนะครับเสาหลักแห่งเพลิงของเรานั่นเอง เรียวโงคุนะครับนี่ เรียวโงคุ ถ้าใครดูแล้วก็ ไม่ชัดด้วยใครดูแล้วก็จะรู้ภาครถไฟเนี่ยเรียวโงคุจะเป็นไงต่อนะครับ ซึ่งเรียวโงคุเนี่ยจะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของทันจิโร่หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับเรื่องราวของเขาก็ทำให้ทันจิโร่นี่เก่งขึ้นนะครับเรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับปานตะวันของเขามากยิ่งขึ้นนะครับทันจิโร่เป็นคนใช้เสาหลักปาน เพลิงนะครับ นี่ ลวดลายสวยงามมากเห็นไหม ซึ่งต้นตระกูลเขาก็เป็นเสาหลักเพลิงกันหมดเลย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มาเล่าว่าแต่ละตัวคือเรื่องราวยังไงเขาจะมารีวิวงานใน WCF ซึ่งเป็นงานที่น่าสะสมมากนะครับถ้าใครไปดูมาแล้ว ชุดนี้ผมซื้อมาก็ประมาณพันต้นเลยแหละแต่ไม่บอกราคาเต็มๆแล้วกันลองไปเสิร์ชหาดูในตามกลุ่มต่างๆนะครับลองเอารูปนี้ไปให้ถามเขาดูก็ได้น่าจะมีราคากันขายมีขายกันอยู่ ยังไงก็ ประมาณนี้ครับ WCF ไงวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับงาน WCF ของดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็แนะนำให้ลองไปซื้อสะสมกันดู เพื่อมันเป็นเก็บเป็นที่ระลึกในการดู การ์ตูนนะครับ หรืออนิเมะหรือภาพยนตร์ที่ทุกคนได้ดูกันมาแล้ว ในมังงะตอนนี้นะครับ ก็จะใกล้จบแล้วครับ ในของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในฉบับแปลไทยของประเทศเราเนี่ยที่ออกเป็นเล่มหนังสือนะ ยังไม่จบครับ ถ้าใครอยากรับชมก็รอเก็บสะสมได้เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับ ในการมีไว้สะสมนะครับ ไงครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผม รีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล แล้วเจอกันครับ บาย <laughs> ไปแล้ว